ณ ป่าเขียวอัจฉริยะปี 2025 ต้นไม้ทุกต้นเปล่งแสงเรืองรอง ดอกไม้มีระบบเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ และเหล่าสัตว์ในป่าก็ใช้เทคโนโลยีได้เหมือนมนุษย์ กลางป่ากว้าง มีราชสีห์เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ กำลังนอนเอนหลังต้นไม้เรืองแสง พร้อมหุ่นยนต์ผู้ช่วยคอยพัดลมให้เบาๆ ชีวิตแสนสุขของเจ้าป่า ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้ารบกวน แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าหนูน้อยตัวจิ๋วสวมแว่น VR พร้อมโดรนถ่ายคลิปสุดล้ำ วิ่งเล่นไปทั่วป่าอย่างสนุกสนานตื่นเต้น ว้าว ต้นไม้เก็บไฟได้จริงๆด้วย หนูพูดด้วยความตื่นตา แต่ทันใดนั้น โอ้โอ้โอ้หนูดันวิ่งขึ้นไปบนแผงคอของราชสีห์เข้าเต็มๆ เสียงคำรามดังขึ้น ใครมาก่อกวนข้านี่ หนูสะดุ้ง ผมขอโทษครับท่านราชสีห์ผมแค่จะลงคลิปรีวิวป่าในอนาคตให้คนรู้จักครับ ราชสีห์มองดูเจ้าหนูตัวเล็กแล้วหัวเราะเบาๆ <laughs> เจ้าหนูน้อย โลกนี้ต้องใจเย็นบ้างนะ ไม่ใช่ทุกอย่างจะอัปโหลดได้เสมอไปหรอก หนูทำตาแป๋วแล้วรีบไหว้ขอบคุณครับท่านราชสีห์ผมจะจำคำของท่านไว้เลยครับ ราชสีห์ยิ้มอบอุ่น เออ ไปเถอะไปเถอะ ความเมตตาของฉันนี่อัปเดตได้ทุกวันละเจ้าหนูเอ้ย หลายวันต่อมา ราชสีห์ออกตรวจความเรียบร้อยของป่า แต่คราวนี้เขาไม่รู้เลยว่ามนุษย์ได้ติดตั้งกับดักโดรนดิจิทัลไว้ ทันใดนั้นพรึบ ตาข่ายพลังงานสีน้ำเงินเปล่งแสงออกมาพร้อมกับเสียงดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ราชสีห์ถูกพันรอบตัวขยับไม่ได้ โอ้ย ระบบล็อกชีพจรข้าขยับไม่ได้เลย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ป่าเงียบลงทันที เหมือนโลกทั้งใบหยุด เสียงร้องของราชสีห์ดังไปถึงหนูน้อย เขารีบขี่สเก็ตไฟฟ้ามาทันที อย่าขยับนะครับท่านราชสีห์เดี๋ยวผมช่วยเองครับ เจ้าหนูน้อยเริ่มแทะสายพลังงานทีละนิดทีละนิด ประกายไฟแลบแวบวับ แต่หนูไม่เคยยอมแพ้ ดีนะนี่ที่ผมฝึกแทะสายชาร์จไฟมาก่อน สุดท้าย ปี๊บ เสียงระบบดับลง ราชสีห์หลุดออกมาได้ เจ้าหนูน้อย เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้จริงๆ ทั้งคู่ยิ้มให้กันด้วยความภาคภูมิใจ หลังเหตุการณ์นั้น ราชสีห์กับหนูกลายเป็นเพื่อนซี้แห่งโลกอนาคตในป่าแห่งนั้น พวกเขาถ่ายเซลฟี่ด้วยแท็บเล็ตสุดล้ำ โพสต์ลงโซเชียลสัตว์แกรม ยอดไลค์พุ่งขึ้นทันตา ราชสีห์หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิเจ้าหนูเอ้ย โลกนี้อาจเปลี่ยนไป แต่ความดีความงามและมิตรภาพของเราไม่ต้องอัปเดตเลย ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ตกในป่าเรืองแสงสุดลูกหูลูกตาอย่างมีความสุข